สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะสู่รายการมอเมาคึกคักค่ะรายการสนุกครึกครื้นของคนวัยมอนะคะ เจอกับเนสแล้วก็พี่อุ๋ย
สด ครับ
ค่ะ
สดแบบนี้ตั้งแต่สามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับพูดคุยกันได้ที่เดิมนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูมิวสิกทีวี ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับ topic ของเราในวันนี้นะคะก็คือน้องๆเคยไปเดินทางเออไม่ใช่น้องๆเคยเดินทางไปที่ไหนแล้วประทับใจแบบสุดๆอ่าเคยไปเดินทางแถวไหนเอออะไรประมาณนี้รับประทับใจก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
อืมครับ
Facebook นะคะหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะคะพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ
โหที่แปดเจ็ดแปดแปดอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ไปลงที่อื่นนะคะไม่ลงรายการเรานะคะลองแปดเจ็ดแปดเจ็ดนะคะพี่อุ๋ยอืม
ครับ ครับครับได้ครับ ครับผมอ่าทั้งนี้ครับมีงาน อาร์ พี อาร์ นะครับกลับมาอีกครั้งครับกับมหกรรมสุดยอดงานเกมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
Thailand Game Show Big Festival สองพันสิบห้า นะครับ โดยสองพันธมิตรยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท True i
คอนเทนต์
Content จำกัดร่วมกับโชว์ไร้ขีดจำกัดโดยปีนี้เตรียมระเบิดความสนุกแบบพลิกโฉมวงการเกมภายใต้คอนเซ็ปต์ The Future of Game นะครับเกมสนุกเต็มขั้นความมันแห่งอนาคตพร้อมจัดเต็มไปด้วยกิจกรรมและความมันแห่งอนาคตต่างๆมากมาย
ใช่แล้วค่ะรวมถึงการแข่งขันเกมนะคะระดับประเทศจากนักกีฬา
ครับ
e-sport นะคะการประกวดสุดยอดคอสเพลย์ค่ะการประกวดเต้น cover dance และพบกับเหล่า caster หรือนักพากย์เกมชื่อดังหลากหลายเลยนะคะร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งเกมอนาคตค่ะและสัมผัสความมันได้ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคมนี้นะคะเวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่งนะคะณ Royal Paragon Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะคะงานนี้การันตีคอเกมไม่ควรพลาดเลยค่ะติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนคะพี่อุ๋ย
อ๋อ ดับเบิลยู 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 ดอท ที จี เอส บิ๊ก ดอท คอม นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องมีอ๋อด้วย
อ้าวก็เป็นพวกนัก cast เกมนักพากย์เกมไงอันนี้เป็นนัก
อ๋ออีกครั้งนึงค่ะพี่อุ๋ยย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ดับ เบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ที เอส บิ๊ก ดอท คอม ครับ ที จี เอส นะครับ ที จี เอส แล้วก็ บี ไอ จี ดอท คอม ครับ
ใช่แล้วค่ะก็ชอบเล่นเกมไหมพี่อุ๋ยอะ
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ครับผม
ดีแล้วค่ะพี่ดีแล้วเพราะเพื่อนเนสติดเกมเยอะไม่ยอมไปไหนไม่ยอมทำอะไรเลยค่ะ
ครับ ตอนเด็กๆชอบมากครับโตมาเลิกเล่นไปเลยครับ
ดีแล้ว จริงเหรอพี่
จริงครับตอนเด็กติดเกมมากครับ
โอ้ดีนะเก่ง
แล้วตอนลาออกจากงานมาทำเพลงแล้วแบบ บอกตัวเองว่าห้ามเล่นเกมห้ามการ์ตูนลาออกจากงานเพื่อมาทำเพลงแล้วหลังจากนั้นก็ติดกลายเป็นเล่นเรารู้สึกผิดทำไมไม่ได้ทำงานจริงๆแม่งฝังใจไปเลยอะ
โอ้ดีดีดีค่ะที่ที่ออกมาจากวงจรเกมได้
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้ถึงไม่ได้ทำเพลงก็ก็ไม่ได้เล่นเกมก็ไม่ได้ทำเพลงอยู่ดี
อ่า ก็ไม่เล่นเกมใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ทำงานอยู่ดี
<laughs> โอเคอะไรนะคะอืมช่วงนี้ติดอย่างอื่นมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับครับผมใช่ครับ
โอเคค่ะดีค่ะดีค่ะพี่ค่ะมาค่ะเข้าสู่ช่วงโดดเด่นเด้งดังของเราในวันนี้นะคะจะบอกเลยว่าวันนี้เราจะได้พูดคุยกับชายหนุ่มที่มีเสียงที่อบอุ่นค่ะและทรงพลังอีกหนึ่งคนนะคะแจ้งเกิดจากเวที
ครับ
The Voice ค่ะพี่อุ๋ยอืม
อ๋อกับการก้าวมาเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับพร้อมซิงเกิลของตัวเองครั้งแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับเขาให้ลึกซึ้งกันกว่าเดิมนะครับพี่ชาติสุชาติครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
นั่งเลยค่ะ
ครับผม
พี่อุ๋ยทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยอ่ะ
อ๋อเสียงมันหน้าตานะครับ
อืม พี่เขาเสียงเข้มๆใช่ไหม
อ่าครับ ใช่ครับอ่าแนะนำตัวเองเลยครับ
อ่าเดี๋ยว อืมค่ะ
อ่าชาติครับสุชาติครับจากวัดดาครับผม
อ
อื
ื
ม
ม นี่พี่ชาติแล้วก็จะ คุ้นหน้าคุ้นตาจากเวที The Voice อืม เราเนี่ยก็ได้ติดตามดูด้วยนะคะ ชอบมากเพลงขีดเส้นใต้
ครับผม
เพราะมากๆค่ะพี่คือแบบทุกคนพูดถึงตลอด อยากจะรู้ว่าหลังจากจบเวที The Voice นะคะทำอะไรบ้าง
ก็ มีงานโชว์เรื่อยๆครับแล้วก็
อืม
ล่าสุดก็เซ็นกับ What the Duck ครับก็ทำเพลง ที่เรา อยากทำเขียนเองอะไรเงี้ยครับ
อ
อืม
อืม
ื
เยี่ยม
ประมาณ
ม
เลยครับ
นั้นประมาณนั้น
แล้วหลังจากได้นามสกุล The Voice ไปชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
เหมือนเดิมแล้วพี่อาจจะมีคนเข้ามาทักบ่อยขึ้น
อืม
อืม
มีการถ่ายรูปเกิดขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเพิ่งค่ะ
อืม
ปกติพี่ชาติไม่ถ่ายรูปเหรอคะ
ไม่ค่อยครับถ่ายอย่างอื่นนะ <laughs> ไม่ถ่ายตัวเอง
จริงเหรอ อ๋อ ถ่ายรูปคนอื่นแต่ตัวเองไม่ค่อยได้
ไม่ถ่ายอย่างอื่น
อืม
ถ่ายใช่ไหมคะ
ครับ
อืมแล้วมานี่อย่างนี้พูดถึงผลงานล่าสุด
อืม
ก่อนดีกว่ากว่าจะก้าวเข้ามาเนี่ย
ครับ
ยากง่ายไหมคะ อย่างเช่นซิงเกิลล่าสุดเนี่ยเป็นซิงเกิลแรกด้วยแต่งเนื้อร้องทำนองเองด้วยค่ะ
ใช่ ครับใช่
ใช้เวลานานไหมครับ
ยากไหมคะ
แต่อันนี้เราแต่งมานานหรือยังครับเพลงนี้
ไม่ไม่แต่งมานานแล้วพี่ก็
อ๋
อืม
แต่งมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นเพลงเก็บเพลงหนึ่งอะครับ
อ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้ยากเพราะเราเขียนเขียนจากความรู้สึกตอนนั้นแล้วมันคิดออกมาได้ตอนนั้นจริงๆอ่ะไม่ได้แบบนั่งเค้น
จริงๆอืม
อืม
อะไรมันไม่ใช่
อืม
ก็ออกมาจริงๆครับไม่ยาก
อ๋อ ก็ ค่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
ค่อยๆเขียนไปอย่างนี้เนาะ
ใช่
แล้วเนื้อหาเพลงนี้ค่ะ โดยตรงหรือเปล่า จากชีวิตจริงไหมคะอืม
โดยตรงครับโดยตรงอืมโดยตรง
มันก็ต้องเป็นชีวิตจริงนะมันถึงออกมาได้อย่างละเอียด
โดยตรง ก็เราไปเที่ยวไปขับรถเจอบรรยากาศโน่นนี่ก็อืม
อืม
มันมาเอง
แล้วเวลาเข้าห้องอัดอย่างเงี้ยคะ
ครับ
มีคนมาช่วยเคาะอีกทีไหมคะ ตอนเข้าห้องอัด
มีก็พี่ฟั่นครับพี่ฟั่นโกมลก็มาดูแลเรื่อง
อื ม
part ดนตรีฮะ ว่าควรจะทำยังไงให้มันสวยงามขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพี่
อืม อืมมาตัดขอบให้อย่างนี้ใช่ไหม
อืมแล้ว
อืมครับ
ครับ
อ๋อมามาจัดอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
ครับ
ส่วนตัวพี่ชาติพอใจกับซิงเกิลนี้ไหมคะ
พอใจครับ <laughs> เป็นงานขอืงผมแล้วก็ผมพอใจมากผมเขียนเองครับ
อ ม อ่า
ผมพอใจมากครับ
ดีค่ะ ดีไม่ใช่ไม่ใช่บางคนก็จะบอกว่ามันจะมีนิดนึงมันจะจะยังไม่โอเคอะไรอย่าง
ดี
โอ้ยถ้ายังไม่โอเคเขาคงไม่ปล่อยออกมาครับใช่ไหมครับ
งี้คะ เอ้ยพี่มันก็มัน
โอเคครับ
มันต้องโอเคหมดทุกอย่าง
มันก็มีมันมันมันก็มีอยู่ มันก็มีอยู่ใช่ก็เลยต้องถามก่อน
อ๋อครับ
ก็ดีแล้วที่ที่ชอบผลงานตัวเองเวลาเราร้องมันก็เป็นเพลงตัวเองจะได้มีความสุขนี
อืม
ใช่
้
แล้วทำไมถึงชื่อการเดินทางครับ
ค่ะ
มันมาจากความจริงนะพี่ก็ ก็เราเดินทางจริงๆตอนนั้นแล้วเราเห็นมันมันเป็นเพลงการเดินทางเพราะว่าเราเดินทางจริงๆอ่ะ
ตอนนั้นไปไหนครับ
เออเราตอนนั้นเป็นช่วงนี้ผมบ้าเที่ยวอ่ะพี่ก็ขับรถ
อืม อืม
ไป ที่ไหนก็ที่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ ไปเรื่อยๆ
ครับ
คือ
เลย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตอนนั้นใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเลยเหรอคะคนเดียว backpack อย่างนี้
ใช่
โหเจ๋งอ่ะ
โอ้ดีจัง
อืม
โอ้จริงๆแล้วใช้ รถรถยนต์ใช่ไหมคะ
รถยนต์ครับรถยนต์ฮะมันครับรถยนต์ครับ
อ่า โอเค
ไม่ใช่จักรยานครับ
ไม่ใช่เผื่อมีจักรยานบนหลังรถไงเอออยากจะปั่นต่อไปอย่างนี
อ๋อ
ตอนนั้นเดินทางนานไหมครับ
้ อืม
นานไหมหลักเดือนครับพี่
โอ้
หลักเดือนหลักเดือน
ไปเป็นเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ครับชาร์จแบตนานมากเลยช่วงหนึ่งในชีวิตนั้น
ไป
โหไม่กลับ
นานมาก
ไปไปกี่จังหวัด
บ้านเลยอย่างนี้
ไปหลายครับภูเก็ตแต่ส่วนใหญ่จะอยู่โซนใต้ครับ
อ๋อไปใต้
โซนใต้หมดโซนใต้หมด
แล้วเราเป็นคนใต้ไหมครับหรือไม่ใช่
เป็นคนใต้คือเป็นคนหาดใหญ่แต่ก็แวะไปที่นั่นที่นี่แต่พักยาวอะครับ
อ
อืม
พักที่นั่นที่นี่นานอะไรเงี้ย
ืม
อืม
ประทับใจที่ไหนสุดครับตั้งแต่ไปมา
ตอนนั้นไปน่าจะเป็นหลีเป๊ะฮะ
ภาคใต้ อืมเกาหลี
เกาะหลีเป๊ะ
ลีเกาะลีเป๊ะ
เป๊ะ
ไม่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 เคยไปเลยอ่ะ
ใช่ เพราะเราไปเล่น เราไปเล่นดนตรีที่ชายหาดแล้วฝรั่งเข้ามาล้อมแบบ
อ๋อเหรอคะ
แล้ว โหแม่งได้มากได้มาก
คือเปิด
อืม
อืม
เหมือนเปิดหมวกใช่ไหมคะ
ใช่อารมณ์นั้นครับ
อื ม
แล้วก็อีกวันหนึ่งฝรั่งก็ถามพรุ่งนี้เล่นไหมเราก็แบบไม่ได้ไปเราเราไม่ได้ไปทำงานด้วยแต่เราแบบแค่ไปเล่นเฉยๆแล้วแบบเออเล่นครับเล่นก็ได้ครับอะไรเงี้ยเออ
ดีใจนะ
ได้คะน้ำเสียงมีพลังดึงดูดไงใครฟังก็อยากจะฟังอีกอย่างนี้เนี่ยอยากจะถามพี่ชาว่าพี่ชาเคยเรียนร้องเพลงมาหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอคะ
ไม่เคยในชีวิตไม่เคยเลย
เฮ้ยแล้วผมอยากรู้อย่างเวลาไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราเล่นเราเราเล่นเปิดหมวกด้วยไหมครับ
อืม
จริงๆ ทีแรกไม่ตั้งใจจะเปิดหมวกอะไรฮะเหมือนเราจะไปเล่นเพื่ออยากให้คนที่อื่นแบบ
ครับ
ลองดูว่าเฮ้ยเขาจะสนใจไหมวะอะไร
แล้วตอนนั้นเรา
อ
เงี้ยเหมือนเหมือนเราพิสูจน์อะ
ืม
แล้วตอนนั้นเราเป็นนักร้องอาชีพป่ะไปเล่นตามผับตามอะไรเป็นใช่ไหมครับ
เป็นเป็นก็ตอนนั้นผมเปิดร้านของตัวเองอะไรด้วย
อืมอืม
ก็ร้องร้านตัวเองอะไรนี่แหละครับแต่ว่าขอขอขอแป๊บนึงให้ให้ไปเที่ยวบ้างอะชาร์จแบตอะไรบ้างอืม
ครับ ไปชาร์จแบตอ่าครับ
อะไรเงี้ย
ขอหนึ่ง
แล้วก็
ไปเที่ยวบ้าง
แล้วพอเราลองลองเปิดเปิดหมวกแล้วเป็นไงครับรายได้แบบโอเคเลยไหมครับ
ก็โอเคนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าสนใจในการนับ
ไม่ได้
ไม่ได้สนใจได้เงิน
เออสนใจอย่างอื่นมากกว่าแต่ได้ครับได้ก็ดีครับ
ครับแต่ได้เลยใช่ป่ะโอ้เยี่ยม
อืมฝรั่งไงพี่อื
อืม
<laughs> ไม่ได้โฟกัส
ม
ได้ได้
เรื่องนั้น
ไม่ไม่ใช่ได้เงิน
นั่นแหละหมายหมายถึงว่าฝรั่งอะกระเป๋า
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
หนัก พี่อุ๋ย
อืม
โทษครับ
พี่อุ๋ยนี่นะ
ครับครับครับโทษครับ
เออต้องให้อธิบายเสริมตลอดเลยนะ
ครับโทษครับครับครับ
เออฝรั่งกระเป๋าหนักอย่างนี
อ๋อครั้บ
เออเมื่อกี้ ที่ที่ถามค้างไว้ว่าไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยแล้วใช้เวลาฝึกนานไหมคะ
อืม
ร้องเพลงนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนไหนการร้องเพลงเนี่ยพี่ชาจำได้เปล่า
มันมันเหมือนเราไม่ได้ฝึกอะพี่เราไม่ได้ฝึกอะไรเราก็ร้องตั้งแต่เด็กๆร้องเองเพราะความชอบ
อ๋อเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืมก็มาโดยธรรมชาติ
อยากเป็นคนนั้นคนนี้อยากเป็นคนนั้นก็เรียนแบบเสียงเข้ามาเรื่อยอะไรเงี้ย
อืม มีไอดอล
มีมาตลอดครับพี่
ใครคะใครคะ
โอ้โหตอนเด็กๆก็พี่ติ๊กชิโร่บ้างพี่เจมส์เรืองศักดิ์บ้าง
อืม
อืม
ดังพันกรตามยุคตามสมัยเลยชอบทุกคนเลย
ตามยุคตามสมัย
โอ้โหแต่มัน
<laughs> ใช่ไหมคะ
อืม
ยากนะคนที่เรียนเสียงนักร้องคนอื่นแล้วสุดท้ายจะฉีกออกมาแล้วมีเสียงของตัวเองเนี่ย
ใช่มันมัน
มัน
ใช่อ่ะ
เหมือนเป็นมันเหมือนเป็นประสบการณ์ของการการลอกเลียนแบบคือคือการเรียนชนิดหนึ่งอะผมว่าอย่างนั้นอะอืม
ยากนะ ครับใช่ครับ
อืมจริงๆคนคนที่เรียนแบบเสียงศิลปินเนี่ยนะคะเขาจะมี skill มากเลยนะคือการร้องเพลงจะเป๊ะเลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนเทนที่รู้จักก็จะแบบ
อืม
พวกโน้ตเพลงจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยอะค่ะก็เหมือนว่าได้ฝึกในตัวใช่ไหมคะอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่เหมือนเรารู้วิธีการหายใจเขาเลยอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ค่ะมาถึงเพลงของพี่ชาติ
ครับ
คือเพลงนี้ออกมาคือสาวๆเนี่ยชอบมากด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นจริงๆแล้วเนี่ยตัวของพี่ชาติเองเนี่ยเป็นคนอบอุ่นเหมือนน้ำเสียงเหมือนในเพลงหรือเปล่าคะ ยิ้มกรุ้มกริ่มมาก
ไม่รู้ฮะผมไม่รู้คำว่าอบอุ่นนี่มันคือแบบ
เออถ้าคนอบอุ่นเขาคงไม่พูดอ๋อใช่ครับผมเป็นคนอบอุ่นครับ
เออพี่ผมไม่รู้ตอบยังไง
อืม อืมเป็นคนกักขระไหมครับเป็นคนดิบเถื่อนไหมครับ
ก็ก็เป็นคนธรรมดา
พี่อุ๋ยหนู
ถามจริง
<laughs>
ถามหนูถามเขาเพราะว่า
อ๋อ ครับครับ
เขาให้ถ
ครับผม
อืม
าม
ครับรู้รู้ไม่ก็บอกเฉยๆอธิบายให้
ก็
อืมอืมอืม
ฟังอืม
ก็ผมว่าไม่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 ค่อยมั้งครับ
เป็นคนโรแมนติกไหมเวลาจีบสาวอะแต่งเพลงกับร้องเพลงให้สาวอะไรอย่างงี้ไหมไม่เลยครับ
ปกติปกติไม่ไม่ไม่ ไม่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 เลยครับไม่เลยก็เข้าเข้าไป
อ๋องั้นไม่ใช่แล้วครับ
ปกติเลย
สงสัยจะเป็นน้ำเสียง
เออ
อืมเวลาร้องเพลงแล้วอินไงคะคนฟังเขาจะแบบอุ้ยดูละมุนละไม
อันนั้นมันเป็นเรื่องของจินตนาการของอารมณ์ในเพลงนั้น
ของคน คือด้วยความมโนของคนฟังนั่นเอง
อืม
อ๋อ
ประมาณนั้นอืมไม่คือ
แล้วมุมมองความรักของของชาตินี่
อืม
เราเป็นยังไงบ้างอะเรามองความรักเป็นยังไงเชื่อในความรักไหมแบบ
เชื่อผมเชื่อในคนสองคนที่ ที่เข้าใจกันครับคนสองคนผมว่ามันไม่มีแบบว่า
อืม
อะไรมากหรอกผมว่ามันขอแค่ความความจริงอะเรื่องจริงอะ
อืม
เรื่องจริงให้กันอะเข้าใจกันก็พอแล้วมันไม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าความรักผมไม่เคยพูดเรื่องความรักเลยไม่รู้มันผมเป็นคนคิด
ใช่ใช่ค่ะ
ว่าความรักเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้ว่าการอยู่กับแฟนต้องอยู่ยังไง
เออ
นึกออกไหมฮะต้องต้องใช้ชีวิตกับเขายังไงถึงจะแบบว่า
อืม
อืม
อยู่กันได้อะไรเงี้ยแต่เราอธิบายไม่ได้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
คือเข้าใจคนคนนั้น
อืม อืม
อย่างนี้
เรา
ใช่
นี่เองใช่ไหมคะ
เชื่อเรื่องรักแท้ไหมแบบว่า อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่เชื่อเจอกันก็เปลี่ยนได้ เป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่เชื่อมั้งครับแต่รู้ว่าอยู่ด้วยกันได้ถึงแก่ฮะ
อืม
เราเชื่อว่าอยู่ด้วยกันได้แต่เรา
โอ
เราไม่เชื่อว่ามันจะมีรักแท้อะไร
้ย
อืม
นี่จะพึ่งนะ
สิ่งอาจจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอาจจะเรียกว่ารักแท้ก็ได้ครับผมก็ไม่รู้อีกทีไม่รู้
อืม
ถ้าแฟนถ้าแฟนพี่นั่งดูอยู่เขาคงยิ้มกันแบบ
เหมือนกัน
ยิ้มหูฉีกถึงหูเลยมั้งเนี่ย ตายแล้วนี่เขาเรียกว่าเป็นคนอบอุ่นอย่างเงี้ย
อืม
รู้เปล่า
เหรอครับ
นี่เหมือนเหมือนกันเลย
ใช่ประมาณ
อะไร
อ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ
นี้ ไม่ใช่เนี่ยนี้ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่เลย
เฮ้ย ใช่เลยใช่เลยเหมือนกันเลย
อืม อันนี้อะไรนะอกอุ่น อกอุ่นเฉยๆถามถามถึงสเปคผู้หญิง
สเปคผู้หญิงเหรอครับ
อืมใช่มีสเปคไหมคะ
หมายถึงหน้าตานิสัย
อืม
รวมๆเลยค่ะทั้งหน้าตาทั้งนิสัยมีแบบ
นิสัยที่มีความเหมือนเรา ไม่ต้องมากและมีความ
อืม
เท่าๆกันนะไม่เหมือนเราและเหมือนเรา อย่างละครึ่ง
เราเหมือนเราครึ่งหนึ่งไม่เหมือนครึ่งหนึ่ง
อืมอืมไม่อยากให้เหมือนเกินไปแล้วก็ไม่เหมือนกันเลย
อืม อ่
อืม
ถ้าท่านเรื่องนิสัยนะฮะ
า เดี๋ยวมันจะตีกันใช่ไหมคะ
ถ้าเหมือนกันเกินไปผมว่าผมคิดว่าน่าจะขัดแย้ง
ใช่
กันบ้างผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อะไรที่มันเหมือนกันมันจะ
ใช่ใช่ผมมองว่าอย่างนั้น
กระเด็นออกจากกันไง
มันต้องแบบว่าดึงดูดกันแบบว่าฉุดฉุดฉุดเราไปทางนี้หน่อยอย่าให้เราอย่าให้เราเวอร์เกินไปเราก็ฉุดเข้ามาหน่อยอย่าให้
อ่า อ๋อมีคนคอยดึงมีคนคอย
อืมอืมอืม
นี้กันนิดนึงใช่ไหมคะ
ทำให้เราไม่หลุดเกินไปอืม
อืมก็ดีค่ะ
และเอ็มวีครับ เอ็มวี นี่ถ่ายไปนานยังครับ
นานแล้วเหมือนกันพี่เดือนนึงมั้งครับ
อืม
เดือนนึงใช่ไหมครับใช่
ประมาณเดือนหนึ่ง
<laughs> เราเรื่องเราเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงครับใน
ในเอ็มวี
เอ็ม วี
เอ่อ เป็นความเข้าใจของคนสองคนนะที่ที่เราสื่อสารด้วยด้วยโค้ด โค้ดที่เป็นตัวเลข
อื
ที่แบบเขาพิมพ์หากันด้วยตัวเลข
ม
เหมือนรหัสมอร์สเลยเนี่ย
ซึ่ง ใช่อารมณ์นั้นที่ขององค์การนาซาอะไรเงี้ย ครับพี่ <laughs> อะไรแล้วครับโค้ดก็เหมือนกับว่า เขาจะรู้กันสองคนเท่านั้นเองคนอื่นไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เรารู้สองคนก็พออะไรเงี้ย
คือเขาก็จะกันเอง
แล้วมีวิธีถอดรหัสจริงๆไหมครับ
สองคน
ไม่มีก็คือ เอ หนึ่ง บี สอง ซี สาม ดี สี่ แล้วก็เราก็เขียน เนื่องไหมฮะ พยัญชนะภาษาอังกฤษกับตัวเลข A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับสองไปไปเรื่อยๆเลยจนถึงยี่สิบห้าครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วเราก็สมมุติถ้าเราจะเขียน A B C แล้วเขียนหนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นครับ
A B C D E F G H I J K อย่างนี้เขียน
ดี
A กับ K ติดกันก็เป็นหนึ่งสามตัวไม่งงครับตกลงว่า A K หรือ K A
ยังไงพี่
อ๋อจะมีเว้นวรรคใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อมันจะมีเว้นวรรค
ครับพี่
หนูจะงงดาวแล้วนะหนูนะ
ผมก็งงเหมือนกันพี่
ผมงงเพราะเขียนตัว K ก็ต้องเขียนสิบเอ็ดใช่ไหมหนึ่งหนึ่ง A ก็ต้องเลขหนึ่ง
อ้าวเว้นเว้นวรรคพี่เว้นวรรค
เว้นวรรคไว้
อ๋อมีเว้นวรรค
อืม
พูดเรื่องวงไปดู
ใช่
เอ็ม วี ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้พี่ชาติส่ง
อืม
เอ็ม วี นี้เลยค่ะ
ครับก็ไปดูกันได้นะครับตั้งใจทำกันแล้วก็คนเขียนตั้งใจเขียนมากครับ ตั้งใจเขียนมาก
กับเพลง
การเดินทางครับเชิญครับ
เย้
ไปดูครับ อ่าครับครับ
เย้ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเปิดตำราห้าวินั่นเองค่ะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ
ครับ ครับครับ
พี่ชาไม่ต้องกลัวค่ะเพราะมีหลายคนก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ครับเป็นเรื่องปกติครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เป็นคำถามวิชาอะไรคะพี่อุ๋ย
วันนี้วิชาภาษาไทยครับ
เตรียมสอบป สี่
โอ้โห
ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ก็ไกลพอสมควรนะครับ
คุณชาติพร้อมหรือยังครับ
<laughs> ปสี่ สมัยนี้
อะไรนะครับ
ป สี่ สมัยนี้ค่ะไม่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 ใช่สมัยที่เราเคยเรียนอ่า
อืม
เออหลักสูตรไม่เหมือนกัน
หลักสูตรใหม่เป็นหลักสูตรใหม่
อืม
อืม
ใช่ พร้อมแล้วนะคะพี่ชาติ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะอ่านคำถามแล้วเนสจะจับเวลาห้าวินะคะ
ครับจับช้าๆก็ได้นะ
อื
ง่ายมากครับข้อนี้ง่ายจริงๆง่ายมากๆจริงๆดูหน้าจอได้เลยนะครับอ่า
มกันเองค่ะกันเองค่ะ มาค่ะ
พอแล้วมาเลย ใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยกอไก่สุนทรภู่ขอไข่พ่อขุนรามคำแหงคอควายพ่อขุนศรีอินทราทิตงองูพระเจ้าอู่ทอง
ห้า
พ่อขุนรามคำแหงครับ
สี่
ไหนวะ
ตอบแล้วนะครับว่าพ่อขุนรามคำแหงนะครับ
ถูกถูกถูกไหมครับ
แน่ใจไหมครับ
แน่ใจไหมพี่
ให้โอกาสเปลี่ยนนะครับ
สุนทรภู่เนี่ยกวี พ่อขุนรามคำแหง
ให้โอกาสเปลี่ยนหนึ่งครั้งพี่ชาติจะเปลี่ยนไหมคะ
ใช่ไหมวะก็ก็
พระเจ้าโกลเด้นการาจพระเจ้า
<laughs>
ใช่ก็ได้ครับ
อู่ทองครับ
ใช่ไหมใช่แหละ
ชอบนะ
มั่นใจแล้วนะ ยังไงคะพี่อู๋คำตอบนี้
พ่อขุนรามคำแหง
แหง
อ๋อครับพ่อขุนรามคำแหงเป็นคำตอบที่ อ่าเสียใจด้วยถูกครับเอ๊
โอ้
เอ๊
โล่งมาก
หวิดไปนะครับหวิดไปแม่
ลังเลเมื่อกี้ลังเล อะไรคะ
ไม่เลยครับก็
ถ้าไม่ใช่พ่อขุนรามคำแหงพี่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 ชาจะตอบอะไร
ไม่แค่เห็นแบบหน้าตาของแต่ละคนแบบแค่นั้นเองครับที่ระแวง
อ๋อนึกนึกหน้าตาออกเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย หมายถึงอะไรครับ
นึกหน้าตาออกหรือหรือว่าหรือว่าออกตามชื่อ
ไม่ เห็นหน้าตาของบริเวณรอบข้างใช่รอบข้างแล้วแบบว่าระแวงไปเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหน้าตาของคนรอบข้าง อ๋อนี่เขาอันนี้โดนหลอกอันนี้โดนหลอกเรา
อืม
หลอกหลอก
เกลี้ยกล่อมอยากให้ตอบผิดไงคะ
อ่าถูกต้องนะครับรอดไปนะครับ
ไม่ได้โดนลงโทษเลย ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อมาเมื่อกี้เป็นช่วงทำงาน
สมัยเด็กๆนี่ อืมตะกี้ช่วงทำงานช่วงนี้แล้วสมัยเด็กๆนี่ถ้าเป็นคนเป็นยังไงครับเป็นเด็กเรียบร้อยไหมครับ
จาก เป็นคนพูดน้อยไหมคะ
เรียบเรียบร้อยแต่
ดูไม่เกเรนะอืม
แต่แต่ยังไงอะ ไม่เรียบร้อยจริงๆอะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหมือนเหมือนเสแสร้งอะ
โอ้โห
เออเสแสร้งเรียบร้อยอะ
พี่พี่ชาติอธิบาย
เสียใจเรียบร้อย
ไม่เข้าใจไหม
ว่ายังไง ยกตัวอย่าง
เหมือนเราเรียบเหมือนเราเรียบร้อยแต่ว่าเราก็มีอะไรที่พูดกับตัวเองเยอะแบบด่าเขาในใจเยอะอะไรเงี้ย
ชาบู
อ๋อ
แบบไม่ไม่ไม่ทรยศตัวเองอะไรเงี้ย
อยู่ข้างในใช่ปะ
ไม่ไม่ อืมอยู่ข้างในเยอะ
แต่ไม่ด่าออกมาเป็นเสียงอ
อืม
อ๋อมีหลายโหมดื
เป็นเด็ก
ม
นะครับ
มีปมนะเก็บกดอะไรเงี้ย
อ
อ๋อแล้วเวลาอืยู่คน
อืม
ม
เดียวเข้าห้องน้ำปั๊บหรืออยู่ในห้องนอนอะไรอย่างนี้จะแบบว่า
ต่อยกำแพงอะไรเงี้ย
ด่าแหลกใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นพี่ก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอก
ค่ะ ก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอกไม่ใช่
พูดจาหยาบคายกับตัวเองในกระจกอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ไม่ใช่พี่
อึดอัดอะไรอย่างนี้
อ่าแล้ว พี่ชาเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยชอบเรื่องดนตรีมาตั้งแต่ตอนสมัยเด็กหรือเปล่าการแต่งเพลงอ๋อที่ชอบมาตั้งแต่
อืมเด็กครับ อ๋อแต่งเพลงแต่งเพลงก็เด็กนะเด็กเหมือนกันครับ
อุ้ยเหรอแต่งเพลงแล้วเริ่มแต่งเพลงครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เด็ก มหนึ่งฮะ
อุ้ยเหรอ
อุ้ย
มหนึ่งมหนึ่งเพราะมันมีประกวด
พี่เร็วมาก
อะไรอะไรบันดาลใจให้เริ่มแต่งเพลงตอนมหนึ่ง
นี่เขายังดอทเออยู่เลยค่ะ
เขาประกวดดนตรีไงฮะ
คืออะไรครับดอทเอ
อุ้ย
.A คืออะไรเกมใช่ไหม
เออคืออะไร
อุ้ยพี่รู้จักจริงเหรอ
ไม่ใช่
เออไม่รู้ว่า
โอ้เจ๋งอ่ะอ๋อเป็นเกมค่ะเป็นเกมเน็ต
อืม
อ๋อครับ
ที่แบบเด็กเขาเล่นกันอะไรอย่างนี้ใช่
อืม ยุคนั้นไม่มีใช่ไหม
เริ่มแต่งตั้งแต่มหนึ่งเลยครับ
มหนึ่งฮะ
ตอนตอนนั้นเล่นกีตาร์เป็นยังครับ
เร็วมากอ่ะ
เล่นเป็นแล้วครับ เล่นเป็นตอนป หกครับ
โอ
อ้าวแล้วแล้วแต่งตอนมหนึ่งที่เริ่มแต่งเนี่ยได้เป็นเพลงไหมครับจบเป็นเพลงไหม
้
จบฮะเพราะต้องประกวดดนตรีอะไรเงี้ยแล้ว
อ้าว
การประกวดมันต้องแบบแต่งขึ้นไปเอง
อืม
อืม
ด้วยคอนเซปต์ที่เขาให้มา
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
เฮ้ย
มีวงหรือว่ามาเดี่ยวคะ
มีวงครับมีวงเล่นวง
อ๋อมีเป็นวงใช่ไหมคะ
แต่เราเขียนคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
เขียนคนเดียวครับ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเราจะเริ่มยังไงจบยังไงตรงไหนท่อนฮุกตรงไหนท่อนื
อ ม
ร้อง
เริ่มเร็ว
เราเราดู pattern
ไม่รู้เลย
มาก
มาจากเพลงอื่นไหม
ตอนนั้น มาตอนนั้นไม่รู้เลยตอนนั้นก็มี pattern จากเพลงแรกไม่มีนะฮะ
อืม
แบบเหมือนดีดมั่วๆมาแล้วก็ใส่เนื้อลงไป
อืม
แล้วให้มันคล้องจองกันหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
แต่ก็คิดคำคล้องจองนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็เรียกคิดคำคล้องจองตอนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหมือนกัน
แล้วเนื้อเรื่องมันต่อกันไหมครับ
ต่ออยู่นะผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันนานมากแล้ว
ต่ออยู่
มัน
เออ
นะ
ต่ออยู่นะ
อื
เออเยี่ยมนะ
อืม
ม
อยากไปว่ามีพรสวรรค์พอสมควรเลยเริ่มแบบมหนึ่ง
ใช่ใช่เจ้าบทเจ้ากลอนไหมคะ เวลาเรียนภาษาไทยพวกบท
หมายถึงว่าเวลาเขียน
พวกกลอนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแต่งเพลงมันต้องคล้องจองกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เพราะเขียนคำคล้องจองแต่งเพลงได้เออ
เหมือนตอนเด็กๆเราจะไม่รู้ฮะผมจำไม่ได้ไม่ได้เลยว่าตอนเด็กเก่งเรื่องไหนฮะแต่รู้ว่าแต่รู้ว่ามันเขียนได้
เอ๊ะนี่ไปประสบอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่าทำอะไรได้
แต่รู้ว่าเขียนได้พี่
อ๋อครับ
เขา
เออใช่พี่อุ๋ยเหมือนเหมือนผมจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมจำอะไรไม่ได้ครับผมจำอะไรไม่ได้
อ๋อรู้แค่ว่า
ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
รู้แต่ว่าเขียนได้อะไรเงี้ย
warp มาพี่เขา warp มาจำอะไรไม่ได้อ๋อรู้แต่ว่าชอบการแต่งเพลงมาตั้งแต่เด็ก
เออวาร์ปมาครับ
อืม
อืมแล้วนอกจากการร้องเพลงการแต่งเพลงพี่ชาติมีงานอดิเรกอย่างอื่นหรือเปล่าคะ
ดูหนังครับ
ดูหนัง
อืม
ดูหนังอ่านหนังสือ
แนว
ประมาณนั้น
ดูหนังแล้วก็อ่านหนังสือ
หนังต่างประเทศป่ะครับ
อืม ใช่ครับ
อืม
หนังไทยก็ดูได้พี่ดูได้หมดเลยครับ
อ๋อครับ หนังต่างประเทศก็ดูนะครับดูจบไหมครับส่วนใหญ่
พี่เนี่ยไหมคำถาม
เดี๋ยว
ครับ
มันแปลกๆยังไงไม่รู้
เออพี่เขาเป็นอย่าง
ครับครับ
ผมเริ่มงง
เงี้ยค่ะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาซื้อตั๋วไปเขาก็ต้องดูจบอะค่ะ
อ๋อครับมันจะมีหนังประเภทดูไม่จบอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะ อ๋อ อันนั้นหนังที่พี่ดูบ่อยๆอืมมา
อ๋อครับ ครับครับไม่ครับไม่ครับ เราดูหนังประเภทไหนชอบดูหนังประเภทไหนครับ
แต่พี่พาเขาหาไปแล้ว ดูหนังประเภทไหนฮะ
จริงๆเราชอบแนวไหนแบบซีเรียสดราม่าหรือหนัง
เนี่ย ไม่ทันแล้ว
แอคชั่น
comedy หรือแอคชั่นแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรอย่างงี้
ดราม่าดราม่าพี่
ดราม่าครับ
อ๋อดราม่าใช่ไหมคะ
ชอบดูหนังเครียดๆไหมครับ
ก็ชอบนะชอบชอบอยู่ชอบอยู่
ดราม่าส่วนใหญ่จะเครียดนะอืมบุคลิกให้นะเออน่าจะเป็นคนแบบนั้น
แล้วนี่นอกจากงานอดิเรกนี้ได้ยินข่าวมาว่ามีร้านอาหารนะคะ
นะครับ
โอ้อยู่เปิดอยู่ที่ไหนคะ
หาดใหญ่นะมั้งครับ
หาดใหญ่หาดใหญ่พี่
หาดใหญ่เลยอืมแล้วบรรยากาศในร้านตอนนี้เป็นไงบ้างคะเปิดเปิดมานานหรือยัง
อืม สองปีครึ่งครับสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งนะ
อืม
อืม
เป็นแนวไหนคะนั่งชิล
อืมนั่งชิลนั่งชิลชิลเลย
มี ร้องเพลง
ใช่
อาหารอย่างนี้
อาหาร
อยู่แถวไหนครับ
เอ่อคลองเรียนสองครับ
เออชื่อร้านอะไรครับ
ถ้า สำนักงานครับ
สำนักงานนะครับ
อืม
ชื่อเท่จังเลยอ่ะ
อืม
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปสำนักงานอ๋อเจ๋งดีอ่ะเจ๋งดีอ่ะ
อืม
เหมือนพวกหลอกเมียนะเอาแบบ
อืม
เออดีครับไอเดียดี
นี่เป็นแหล่งนะเนี่ยเป็นแหล่งของข้าราชการนะ
ครับผมครับ
ไปสำนักงานอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เช็คอินสำนักงานไงใช่มาก
อืม
ก่อนที่จะไปถึงช่วงที่จะร้องเพลงอยากให้ฝากถึงน้องๆที่กำลังมีฝันว่าใครที่กำลังแบบชื่นชอบการแต่งเพลงแต่ยังไม่แต่งไม่ได้สักทีท้อถอยอย่างนี้อยากให้พี่ชาติส่งกำลังใจให้น้องๆหน่อยค่ะ
ก็เขียนเรื่อยๆครับ
อืม
เขียนไปบ่อยๆครับ
ค่ะ
ฟังเพลงเยอะๆ ฟัง ฟังเยอะจนมันซึมซับเข้าไปในสมองว่าเมโลดี้ในหัวมีเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีคำ อาจจะลอกคนนี้คนนู้นคนนี้มาบ้างในช่วงแรกไม่ไม่ไม่แปลกครับการลอกเลียนแบบไม่แปลกครับแต่อย่าให้มันชัดเจนไปนะ
มันต้องมีบ้าง
<laughs> ก็ก็ก็เขียนบ่อยๆครับเขียนบ่อยๆเลยผมว่าการฝึกฝนไปให้บ่อยๆดีที่สุดครับ
<laughs> ค่ะ อืมอย่างนี้เองอย่าเพิ่งท้อแล้วกันนะคะฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอง
ครับ อืม ครับ ครับ
เอาพี่ชาติเนี่ยเป็นไอดอลละกันเนาะโอเคค่ะ
อืม เขาเขียนได้ตั้งแต่มหนึ่งนะครับเออ
เจ๋งนะพี่เนาะ
คุณก็ทำได้ครับฝึกเขียนบ่อยๆครับถ้าเราไม่มีของเดิมติดตัวมาก็ฝึกสร้างกันได้ครับของ
อืม
อืม
แบบนี้
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงหน้าพิเศษมากๆค่ะพี่สุชาติจะมาร้องเพลงให้เราฟังสดๆเลยกับเพลงการเดินทางนะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราพักชม
เย่
เอ็ม วี นี้กันเลยค่ะกับเพลงคือรักยั่งยืนนะคะจากน้องนนทนนท์แล้วก็พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติค่ะ
ครับไปชมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมอีกแล้วนะฮะเข้าสู่ช่วงมันป่วนมอช่วงนี้ที่มีแต่รอยยิ้มและก็ความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชมวันนี้เราพามามันป่วนมอกันที่โรงเรียนหอวังนะฮะในธีมเกมอาหารเช้านั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆกับอาหารเช้านั่นคือกาแฟบางทีตื่นเช้าก็ต้องอาศัยกาแฟนี่แหละเป็นตัวช่วยในการทำงานนะฮะไปดูกันซิว่าน้องๆเนี่ยเขาทานกินกาแฟหรือเปล่าอุ้ยแต่มัธยมไม่น่าทานมั้งหรือเอ้าหรือว่าทานไปดูกันเลยครับ โอ้วันนี้ดูโลกสวยหมดนะครับเพราะว่าอยู่กับคนสวยทั้งสองคนนี้นะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อพัดค่ะ
ชื่อแพลว
ตอนเช้าๆเนี่ยเคยกินกาแฟไหม
กินตอนก่อนเรียนพิเศษ
จริงป่ะกินกาแฟแล้วเหรอกลัวง่วงหรืออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เราอ่ะ
ไม่กินค่ะ
ไม่กินแล้วก็กินอะไรตอนเช้าโอนตินหรือไง
ใช่กินนม
สุขภาพดีเหมือนพี่เลย <laughs> คืองี้วันนี้เราจะมาแข่งเกมเกี่ยวกับกาแฟของเรานี่แหละจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำการแยกเม็ดกาแฟกันจะมีนะฮะถั่วเขียวกับถั่วดำให้น้องๆเพราะว่าพอดีเราเราหาเม็ดกาแฟมาทานก็เลยเอาถั่วดำมาแทนเม็ดกาแฟนะฮะให้น้องๆเนี่ยคาบช้อนแล้วก็แยกเม็ดถั่วดำเนี่ยออกมาออกมาไหมสามสิบวินาทีเท่านั้นแล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละคนเลยนะครับไม่ห้ามเอาให้ได้เยอะที่สุดคิดไว้เลยนะจะเอาเทคนิคอะไรคิดไว้เลยนะห้า สี่ สาม สองลุย สามสิบแล้วอ่ามาดูก่อนนะฮะฝั่งนี้หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด
สี่เม็ดห้าเม็ดหกเม็ด
เม็ดสุดท้ายเม็ดที่เจ็ดทั้งหมดเจ็ดเม็ดนะฮะมันจะเยอะกว่าเนาะดูสิดูสิ หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ทั้งหมดสิบเม็ดชนะไปเลย และของรางวัลที่เราจะมามอบให้ผู้ชนะในวันนี้นะฮะได้แก่ เมล็ดกาแฟจำลองนะครับ รับไปเลยครับและผู้แพ้ของเราในวันนี้นะฮะเรายังจะให้ถั่วดำกับถั่วเขียวนะครับผมเอาไปต้มทานที่บ้านได้เลยนะครับเป็นอาหารเช้าก็ยังได้ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะฮะที่มาร่วมในเกมของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเด็กๆนะฮะเดี๋ยวเพิ่งทานกาแฟทานนมทานอะไรไปก่อนนะโอเคลาคุณผู้ชมไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับ
โหยนึกว่าเปิด เอ็ม วี ค่ะนึกว่าเปิดแผ่นค่ะ คือ
เสียงดีจริงๆเนาะ
เสียงดีจริงๆค่ะนี่ค่ะจากเวที The Voice เสียงจริงตัวจริง <laughs> อ่าตัวจริงเสียงจริงนั่นเองนะคะ
เสียงคุณภาพจริงเลยครับ
แล้วเสียงหล่ออีกแล้วนะคะ
เสียงคุณภาพ
นี่ก็เป็นซิงเกิลแรกของพี่ชาตินะคะอยากให้ฝากผลงานนะคะว่าสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ใช่ครับ
ไอ จี Facebook Twitter อ่า
อืมก็ ดาวน์โหลดได้ที่ iTunes Deezer เค เค Box ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ติดตามได้ที่แฟนเพจ What the Duck Music ครับ หรือว่าชาติสุชาติ Official ครับผม
อื
อืมชาติสุชาติ Official นะครับ
ม โอเคค่ะ ใครที่ชอบก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ ของจริงนะคะ แล้วก็ติดตามพี่สุชาติด้วยแล้วถ้ามีซิงเกิลใหม่มา
ครับผม
มาหามาเมาอีกนะคะยินดี
ครับ
แน่นอนครับ
ต้อนรับเลยนะค
โปรโมทเลยครับ
ครับผม
ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะไม่ว่าจะผ่านทางอ่า
ครับผม
Facebook ค่ะ ไอ จี แล้วก็ทางช่อง True Music นะคะ
ครับผมเราพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะครับสามทุ่มถึงสี่ทุ่มสดๆกับรายการหมอเมาคึกคักรายการสนุกคึกคืนคนวัยมอสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เกิดจากอารมณ์ที่เธอผ่านเจอ
บา ย
เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจได้มากกว่า การเดินทางฉันและเธอ